กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะ M Smart Plus Coffee นะเรียกคืนความเป็นชายของคุณกลับมานะคุณผู้ชมนะฮะด้วยกาแฟสำหรับคุณผู้ชายเลยนะแต่คุณผู้หญิงซื้อนะฮะ
ครับ
รสชาติเขาเรียกว่าเข้มข้น
อืม
อร่อยนะฮะกินไปแล้วเนี่ยมันจะเสริมอะไรบ้างหนึ่งเนี่ยนะในเรื่องของสุขภาพไหลเลือดโลหิตไหลเวียนดีนะครับเพราะเขาใส่เห็ดใส่โสมขออภัยใส่โสมนะฮะ
อืม โสม ครับ
แล้วก็มี L-arginine นะครับไปบำรุงสุขภาพและก็สุขเพศด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไฟซันไฟเบอร์นะคุณผู้ชมนะ AG นี่นะฮะเขาบอกว่าจะไปช่วยคอเลสเตอรอลด้วยเพราะบางคนอายุเยอะและคอเลสเตอรอลเราขึ้นเยอะนะฮะมันก็ต้องลดลงมานะฮะความหวานใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับราคา 1 กล่องกล่องละ 350 บาทกับกาแฟ M Smart Plus Coffee นะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจนะครับโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับ095 718 4624นะครับหรือไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยนะครับส่วนใครอยากติดต่อโฆษณาเข้าในรายการเรานะครับอย่าลืมครับเบอร์นี้ครับ090 089 9995 นะครับ
มากันต่อค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูน้องแนทเกศรินดีกว่านะฮะนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ของเราเผยสิ่งที่อดีตสามีทำหลังหย่าแบบนี้ move on ไม่ได้แน่ๆนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่น้องแนทเกศรินเองนางแบบสาวสุดเซ็กซี่หย่าอดีตสามีชาวต่างชาติโดยมีการฟ้องหย่าเนื่องจากเธอขอหย่าไปตั้งแต่ปี 60 ครับแต่อีกฝ่ายไม่ยอมก่อนที่ต่อมาในปีช่วงของพฤษภาคม 64 เนี่ยเธอได้มีการประกาศนะฮะให้กล้องแบบรู้เลยว่าเธอเนี่ย
อ้าวแต่งงานแล้วเหรอ
โสดและ เขาเรียกว่าเป็นโสดสดป้ายแดง
ค่ะ
บอกว่าการเดินทางสิ้นสุดแล้วนะครับแนทขออิสรภาพคืนจากกันด้วยดีเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับแฮชแท็กโสดและสดป้ายแดงสดได้ครบเดือนนะฮะ
ค่ะ
บอกแบบนี้ว่าหลังจากที่ทั้งคู่เลิกลากันไปก็ไม่เห็นโมเมนต์อะไรที่ทั้งคู่อีกเลยแต่ล่าสุดฮือฮาอย่างมากเมื่อทางด้านของสาวแนทเองครับโพสต์ภาพขณะที่วิดีโอคอลคุยกับอดีตสามี
อ๋อ
พร้อมมีข้อความนะฮะระบุว่า อดีตสามีไม่เคยลืมเราและแบบนี้เธอจะ move on ได้ยังไงคะ
อ๋อ
โทรมาหาตั้งแต่ตี 5และบอกว่ามิตรภาพย่อมสำคัญเสมอถึงแม้สถานะเราสองคนจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ
อ๋ออ๋อแนทก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขามีคนนี้คอยดูแลอยู่
อืม อืม
อ๋อเขาดีกันอยู่นี่
อืมหย่ากันแล้วก็ยังคุยกันได้
อ๋อ เออนะฮะแนทก็ยังอายุ30กว่าเอง
อืม
สัมภาษณ์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เองพี่สัมภาษณ์แนทตั้งแต่อายุ17มั้ง
อืม
17ตอนนั้นพี่เต๋อสัมภาษณ์แนทจำได้เลย
อืม
มาที่แนทเข้ามาที่ทีวีพูลมาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนที่เขาโดนข่าวใหม่ๆอ่ะตอนนั้นเขาอายุ17มั้ง17เอง
อืม
นะคะ สวยค่ะตัวอู้ยังสวยเหมือนเดิม
อืม
สวยกว่าเดิมด้วย สวยกว่าเดิมด้วย
ครับยิ่
เมื่อก่อนพูดไม่เก่งเดี๋ยวนี้พูดเก่งเก่งไอ้แนทอ่ะ
งโตยิ่งสวย
ใช่ค่ะนะคะ
ยิ่งโตยิ่งแซ่บนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับไปดูกันต่อที่คุณเอ๋พรทิพย์ครับรู้ตัวผอมไป สาเหตุเลือกกินปัดเป็นคนคลั่งผอมนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ดูผอมสวยหุ่นดีผิดหูผิดตาเลยสำหรับนะคุณสามีคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจหวงหนักมากเพราะหลังๆมานี้ดูเหมือนนักแสดงสาวหรือภรรยาสาวนะฮะอย่างคุณเอ๋พรทิพย์เองจะผอมลงเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
จนหลายคนเริ่มเป็นห่วงว่าผอมเกินไปหรือเปล่านะฮะ
เออ
ก่อนหน้านี้คนทักว่าอ้วนอ้วนนะเพราะว่าตอนที่เอ๋ท้องเนี่ยน้องเผาเนี่ยน้ำหนักขึ้นมา22กิโลเลยอ้วนมากใส่อะไรก็ไม่สวยแล้วเราก็สงสารสามีเรานึกออกไหม
อืม ค่ะ
ตอนนี้ผอมลงเยอะมากบอกใช่ตั้งแต่คลอดลูกคนที่2มาได้2ปีเนี่ยเราก็ผอมลงมาตลอดเลยตอนนี้ก็ผอมลงกว่าเดิมเราก็ดูแลตัวเองด้วยควบคุมการกินเพราะว่าเราจะพังได้ก็ต้องด้วยการกินอาหารนี่แหละ
ฮะ
แล้วเราก็อายุ40กว่าแล้ว
อ่า
เราก็กลัวการเป็นพวกที่ เบาหวานความดันไขมันต่างๆเนี่ย
มันมา
มันจะมาก็เลยดูแลสุขภาพรู้สึกว่าผอมไปหรือเปล่าล่ะพี่เอ๋
ใช่ ค่ะ
คุณเอ๋ก็เลยบอกว่าก็มีคนบอกว่าผอมไปนิดนึงแต่เอ๋ว่าการที่เราอ้วนเนี่ยมันก็ง่ายมากคนอายุ40กว่าเนี่ย
เออ ใช่
อ้วนง่ายอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เอ๋บอกว่าผอมไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันอ้วนก็ไม่เป็นไรมันจะดีขึ้นสัก 2-3 โลมันก็กำลังจะพอดีตอนนี้ผอมที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
บอกว่าเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วเนาะไม่ได้กลัวอาหารอะไรเลยพี่ป๋อเองก็กังวลว่าเอ๋จะกลัวจะกินอันนั้นก็อ้วนไอ้นี่ก็อ้วนคือบอกคุณเอ๋บอกว่าไม่นะกินปกติเน้นออกกำลังกายปกติแล้วก็ช่วงนี้เอ๋ขายอาหารเสริมด้วยไง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวจะไม่มีคนซื้อเอา
ค่ะนะคะ
จริงเนาะจะเป็นเจ้าของอาหารเสริมพวกลดความอ้วนลดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจ้าของก็ต้องแบบเนาะ
ต้องผอม
ก็ต้องดูดีอะไม่ดูดีก็ไม่ได้
แต่ว่าตัวเองเขาก็เป็นคนผอมอยู่แล้วมันไม่ใช่คนอ้วนเลย
ครับ แต่ มาตัวเหมือนมามีเนื้อมีหนังตอนท้องไงคุณแม่
โอ้เขาเรื่องปกติเรื่องปกตินะคะ
แต่ตอนนี้ผอมแล้ว
เออนะฮะ
สวยแล้ว
อ่ะเรียกคืนความเป็นชายกลับมานะฮะด้วยนี่เลย M Smart Plus Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้1กล่องราคากล่องละ350 บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อโปรโมชั่นสุดพิเศษกับกาแฟเอ็มสมาร์ทพัทไปเลยครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจนะฮะโทรได้เลยนะครับ0957184624 LINE แอดนี่มุมขวาหน้าจอสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยจ้ะนะครับหรือถ้าใครอยากจะติดต่อโฆษณานะฮะเข้ารายการเราในช่วงนี้ได้เลยนะครับ0900899995 เบอร์นี้ครับโทรได้เลยนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ